สวัสดีทุกคน วันนี้พี่พามาดู
เขาทำอะไร
ชาวบ้านเขาทำ ใบสี
ประเพณี ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ประเพณีชาวบ้านเขามักเฮ็ดอย่างนี้คือเฮ็ดเวียกเสียเคราะห์สะเดาะน้ำแบบนั้นเนาะ
รู้เรื่องไหมจ๊ะ รู้เรื่องกันไหม
ประเพณีคนคนเก่าเขาต้องรู้ คนเก่าคนแก่เขาต้องรู้ประเพณีอย่างเงี้ย แค่อีสุ่งอีสั้นก็ต้องรู้เต็มนี้เต็มนะนี่
เขาเรียกประเพณีอะไรคะน้าแดง
ไอ้ไตพุทธาเขารู้กันนะไอ้ซ่านะ
เสียเคราะห์ทำทำเวียกเสียเคราะห์อย่างนี้นะ
อ๋อ สะเดาะเคราะห์
เออ สะเดาะเคราะห์เออื
อ ม
ทำกระทงเสียเสียเคราะห์
ทำกระทง
เสียเคราะห์สะเดาะน้ำไป
เสียเคราะห์สะเดาะ
ทำกระทงเสียเคราะห์
รับสุข รับโศกเสียเคราะห์แล้วก็รับโศก
เออเสียเคราะห์สะเดาะ สะเดาะเคราะห์
อืม
ทำกระทงสะเดาะเคราะห์
ทำกระทงสะเดาะเคราะห์
เออเราไป
ก็เห็น อันไหนอันไหนอันไหน
อันนี้เขาก็จะทำ เอ่อ
อืม
หมากเป็นคำคำ
ที่ต้นเป็นที่ตลอดเลยพ้นบ่ฮู้
ใช้ใบ มันสำปะหลังใช่ไหมจ๊ะ ใช้ใบ
ไอ้นี่เป็นเมี่ยง
เมี่ยง อ๋อ อันนี้เป็นเมี่ยง
เอออันนี้เป็นห่อหมากห่อพู
อันนี้เป็นเมี่ยง
อืม
อันนี้เป็นห่อหมากห่อพ
เอา
ู
อย่า
ไปรอกันไป บุญมาเบิ้งเฮียก็หงอยู่ด้วยว่า
ลง
จ๊ะ
มันลงเฟซให้
ลงเฟซหน่อยใช่ไหม ได้
หมอทำกระทง
ทง
อันนี้เขาทำกระทงนะจ๊ะ
เอออันนี้ทำกระทงกัน
อันนี้แม่ลินกำลัง ทำกระทง
จะทำกระทง
เขาเรียกหมอทำกระทงนะคะ หมอทำกระทง
โอ้ยได้หม้อทำกระทงเพราะว่า
ไม่มีปัญหามาเลย เมื่อแรงก็คนมาหัน มาแต่
ก็เรื่องงามไป
เรียกเอาใบหิ้งบ่เมงนะตุปัน
ก็เรียกกับใบให้นั่นแหงใบดีก็เรียกคอแหงแล้วเนี่ย
ใบเมงแกก็จะเอา ตาก็เฮ้ยนั่นบอกว่า ปู่ก็ปู่ก็บ่ปรุงเก็บไปให้ไปบุญของท่าน เออ
ไม่ทันยันด้วยละแมง
ยามาอยากกินอยากหลุมอยู่เฮียยังบ่ได้อยากเฮีย เอาไว้บ่ยากดอกอันเอายางมาล้อมๆนับแล้วก็ บ่ยาก เอายางก็เอาไว้เอายางมาหัดไว้ก่อน
ปู่บ้านใหญ่หู้นะกำลัง ใบละคำละคำพอดีอะ
อันนี้เอ๋ยเก่งส้มเก่งว่านหรือเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
เอีย
แล้วแต่เหอะ
ประเทศ
เอียหน่อไม้ส้ม
เดี๋ยวจะมาข้ามมาเราไม่ส่งนี่นะ
เออเอาเอามาส้มมา
บ่เป็นกินหน่อไม้ส้ม
จะมาเป็นอย่างที่โบโหแล้วเนี่ยนะ
เอาก็เอาไปเอานะ
นี่นี่แหละเราไม่ส่ง
ซอยเอา
ไป
นะ
ให้ใจคุกๆแล้วก็แล้วดอ
เออเนาะน้ำตาลใส่ทุกคนดู
ก อืม
ส้มหมูส้มหมู
เก่งส้มเก่งว่างเลย
ลูกชิ้นหมู เจ้าเล่มเจ้าเล่มนี่นะ
ฮะ นั่นสิ
อืม
เออน้ำมา ยกไว้กระดุมจะตั้งมาลำบางอย่างมีบุญว่าเอาไปเป็นลำรถไปลำข้างในรถ
อ๋อเรียกลูกสาวอีก
นี่ต้องยินไว้ คนไปจะบุกเอาไว้ให้จะบอกให้เรา
มาเทน้ำผัวเขาแล้วหรอวะ
เออก็ยากดอกมัน เข้ากันนะ
คือมันเดี๋ยวไว้เนาะ คือไว้ ป้าเราก็เลย คือไม่ใช่แบบสองโล เลย
บ้านใหญ่ดุ่มเขาทำไม บ่เอาก็มีแต่บ่เอานะ
เออ
โอ้เต็มว่ะ
ฟันมันเปียกมาแล้วมันแตก ซื้อเจ้าคือเอาจ้ะ
ผู้ใด เอ๊ะ
เที่ยวดี ตี
โอ้แต่บ่หัก
ไปตะบน ว่ายืนเพื่อมาลาว่าหันได้บอกเก ว่ายืนบอกเกมาลาสามเช้าเนี่ยอันไหนอื่นบอกเก แล้วก็หมายถึงว่า
มาเฮ็ด
เอา
มาเฮ็ดซอยแด้นะ
ไปห้าหมาเด้
ยายเอ้ยมาเฮ็ดซอยแด้นะตามาเฮ็ดซอยยายแด้ตา
เอ๊ะกระทงตายเป็นหยังนี่หัว
หัว หัว
โอ้
พูดเป็นก็หลับตาแนว
ย
ตาลุนให้บ่เป็นเถอะ
อัน ตาโลนเฮ็ดบ่เป็นหลับตาแล้วก็บ่เป็น
โอ้ยเรื่องของคุณ
มาจนแล้วแม่ลินจะฆ่าหมาขนาดนั้นแม่ลินมาก็บ่ได้เอิ้นเจ้าดอกพอดีแม่ลินเอิ้นเจ้าแล้วแม่ลินมาพอดี
ที่ร้านสร้างนี่ก็หงนะ
นี่น่ะเบื้องหน้าไว้แม่ มีงานก็ไปเอื้อนนะแม่
บ่มีผู้เฮ็ดอะติ
งาน
อันนี้เด่นเนี่ยสร้าง
อ๋อนี่ก็อันหันสร้างเนี่ยนะหาจะมาคือ อันนั้นมาที่ชื่อก็ไม่ทาน
นี่เห็นบ่เอาตา
เอาตาแล้วพอ
คู่กันเลยละตากับยาย
ไว้ให้ไปเอาให้หน่อยไป ก็ไก่มาตัด
เนี่ยอยู่เนี้ยอยู่ได้มิดยับอันน้อยน้อยนั่นนั่นเนี่ยน้องเด็กแล้วเอาให้แกเนาะ
เนี่ยมีหยับอยู่นะ เอ้า
ให้แก
ถ้าหันมีตัววะไม่ได้แต่ออกมาแล้ว
กระดาษนะ เราบอกอมสิ
เก็บเยอะ
อันน่ะเห็นบ่ฮักได้บอกหยังวะ
อืม เราเข้าใจ
กำลังที่ขึ้นไปหดผักแล้วนี่ก็มาพอดีนี่มันถามหาเบอร์แต่ซัก
เบอร์ผู้ใดเกาะ เบอร์ผู้ใดเกาะ
ไทยดี
ที่มันให้ไหน
งานเนี้ย
โอ้ก็นึกว่ามีลูกบานยิ้ม
ถามน้องแดงแล้วเราเราว่างบ่เราว่าว่างซันให้เราไปเฮ็ดผู้เดียวซันพอดีแม่ลินมาอีหลังแน่กันนั้นก็บ่ได้เอิ้นดอกให้ไปเฮ็ดงานพุ่นน่ะย้านบ่ว่างคือกันน่ะ
คือแค่นั้นนะยายแหนขันห้ามันอาหารนะลูกจักโมงใดก็ไป
อืมก็ก็เราคนงานเนาะเว้ย
บ่อยู่บ่เสาจักเที่ย
บ่สิเป็นเฮา
อันเฮาบอกให้
คนเรียกงานก็เนี้ย
บอกให้เฮา
อะโธ่อันนี้ก็หาอยู่นี่ติได้เนี่ยเว้าอยู่เนี่ย
บอกให้เฮาเอาอันเฮาบอกให้เสาแดเสาแดบ่เสาอะเสียเป็นดอกอาหาร
เออ
บักเดยบักเดยเนาะเดี๋ยวนี้บ่มีบักเดย
มักเดยอยู่ได้มันบ่มีมักเดย
บักเดียก็ว่าบักเดียเหรอบักเดยอีกละ
มีมีแต่มัก
อ๋อตะกี้
บักใหญ่ก็มาบักใหญ่กัน
เดือย
โอ้ถึงตะกี้
มักเดยฮะว่า
ก็บักเดียขนาดบ่แม่นบักเดย
ก็ว่า
ตะกี้บัก
ตาย
มักเดย
เดย
ตัว
เฮ้ยมาแต่ได้
เขาเฮ็ดเป็นห่วงห่วงก็
ก็ว่าบักเดียเจ้าของบักเดยอีกละ
เขาเอานั่นนะ
มาจากไหนเหรอเธอ
เชียงใหม่
เชียงใหม่เหรอโอเค
ลูกเดยลูกเดย
ลูกเดยเนาะ
เขามาค่ายเขาเฮ็ด
ไม่ใช่ลูกเดือยเนาะ
คือไส้ขอนะ
อืม
ไอ้
พี่ไก่เป็นคนเชียงใหม่เหรอ
ทำไม
แต่แต่เจ้า
ทำไมว่าบักเดือยเออบักเดยเหมือนคนแถวจังหวัดเลยพูดเลยบักเดยอะ
อันกิโลนี่เขาเอิญอย่างไกลห่างบ้านนะ
ที่กรุง
จิกุงเออแมน
นี่
ฮะ
จิกุง
กี่กุง
ที่กรุงที่กรุง
อ้าวจิ
ที่กรุง
จิกาจะกินจิกุงมามาพ่อมาพ่อจิจิกาจะกินจิกุงอยู่เอาเป็นอย่างเหรอจิกาจิกุงเนี่ยปอมกายกินจิ
เออ
จิโล
กิโลแถวนี้เอิ้นกิโลแถวบ้านเขาเอิ้นขี้ปุ้ม
จิกุง จิกุงก็เว้ย เออ
มาไงบ่วะ
มาได้เจ็ดแล้วเด้เหรอนะ
ของแม่นแล้วดอกว่ะ
อืม
และ
เด็กเอกกระหมาโอ้
และทำไม พี่ไก่ไม่ อู้
ไม่อู้กับเมือง
บ่ได้แล้วมา
เออไม่อู้กำเมืองล่ะเจ้า
มาแต่อายุสิบสาม
มาแล้วก็ ไม่ไม่อู้กับเมืองเหรือ
กกลิงมันแข็ง กกลิงมันแข็งแหง มาแต่อายุสิบสามเนาะ
มาตั้งแต่อายุสิบสาม
เนี่ย เป็นจุเบ็ดจุเบ็ดนี้หอกระหงหมากระหงใส่รถเนี่ย
มึงได้กับบักร้อนอายุเท่าไหร่ไก่
โอ้ยี่สิบกว่าแล้วอีอีสามสิบแล้ว
ลูกมันก็สี่แล้วมันบอกสี่หรือห้า
สี่
สี่ที
ตุปันอันตุ
สิ
สี่
ปันอันเก่าหัน
บุซี่ดิ
เล็กๆบ่
อันเก่าหันเอาสิบสองเด้อ
บ่
อันสุดท้ายมันบอก
เออเพราะว่าเครื่องเครื่องสิบสองเครื่องสิบสองมันอยู่อันนึงกระหงหนึ่ง
มีแต่เฮินฮึก มีแต่จานวอนฮึกพันหนึ่งวะ
แกบอกให้ไว้เฮ็ดไว้เจหนึ่ง
อีหลุนก็ทึกบ่แม่นติ
เออ
สิบสองคำ
ไปปลูกยาก็บ่ได้เงินกับมันเฮียมันยิ่งบ่มีเงินอีซื้อกินอยู่
เอ้าว่ามันฮึกเล็กเป็นยังจะบ่มีเงินซื้อกิน
ค่อยเนี่ย
ขนาดเป็นยังจะบ่ไปเอากับเขาก็
ไปเอาสองคนแล้วบ่ได้เขาก็บ่
เพราะว่ามันฮึก
เอาน้ำให้ล่ะ
อีหลุน
โอ้ก็พูดไป
เมื่อวานค่อย
เอ้ามาจ้างเงินฮอนที่กันนะ
ลูกหยาบบ่เอาตังค์ให้เข้าเลย
เอาตังค์เขาก็แฮงบ่มี
เออจุฬาเขี้ยวคืนมาลีลาอันไปปุ๊กยานะจุฬาว่าไกลไป
มันไปห้ามมันนั้นก็ไปห้ามบ่ได้ว่าสั่น
คนเฮานาเข้ากินเข้ายา
วิธีการพับนะจ๊ะ
มาหึงมุกเกี่ยวกันเนาะ
อีกห้าอีกห้ากองใส่กล่องที่อันนี้แฮอีเป็นสิบสอง
มัน
กล่องสุดท้าย
เคียงสิบสองอยู่ซ่องหนึ่งนะบอกนะนับไปเอาก็ได้กับมันทำโบนะนะ
เนี่ย
เอาใส่มุ้งเดียวกัน
ได้ที่เอาผูกนี้เป็นได้สายสิญจน์นะจ๊ะ
เอาไว้ เจหนึ่งเคียงสิบสอง
ได้อย่างนั้น
ใส่ห้องหนึ่งเอายังไม่ไปเอา
แต่มันก็ได้แต่กินหั่นนะแต่มันหักบ่ได้นั่นแท้
หัวสินี้
ให้เห็นเป็นเส้นกี่คนเลยหน่อย
แล้วก็อันไฟอันนั้นไฟยังก่อไฟอัน
ไม่ได้ลงเฟซอันนี้ลง YouTube เห็นทั่วโลกเลยจ้า
อย่าอยู่อย่าค้างอย่าอีกอะ
บอกเขาว่าทำเวียกบ่แม่นว่า
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกคนลาวนี่เฮ็ดเวียก
ทำกระทงเสีย
ไม่นั่นเนาะเฮ็ดเวียกบ่ดี
สะเดาะเคราะห์
คนไทยอะ
ทำกระทงสะเดาะเคราะห์
ก็
ได้ยินไหมจ๊ะทุกคน
บอกไป ว่าใครใครอยากทำก็มา รับจ้างทำด้วยกระทงละสองร้อย
สามร้อยคน
สามร้อยทีเดียว
เออสามร้อยคน
บอก
เอออีว่าซ่องแดงได้
ทุกคนเดี๋ยวให้เขาตกลงกันกันว่าเขาจะรับทำกระทงละกี่ร้อย เป็นการทำประเพณีของชาวบ้านนะจ๊ะเขาเอ่อเรียกว่าเฮดเวียดก็คือ
สะเดาะเคราะห์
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 ทำกระทงสะเดาะเคราะห์นะจ๊ะ
เดี๋ยวมื้อแรงเดี๋ยวหมอก็มาว่าอีกโจก็มาลงอีก
บวาง
ไป
ไปไปอะไร
ไปขายอะไร
โอ้ไปขายของ
ไปค่ายอะไร
อาหารทะเล
เอาหยาเว้นตีบอกทับเข้าตี
บ่บ่เอาหยาวเนาะ
บักใหญ่บักใหญ่โรเว้นการเฮ็ดบอกว่าสะใจ
จักอิ่ม
หูบ่ยัก
จักอิ่มดี
โอ้กันดูแล้วเขาบ่หับเขา
ต้องใส่กลมเลย
ที่เรากำลังดูกันอยู่นี้ พี่ถ่ายทำอยู่ที่บ้านเหมืองใหม่พัฒนา ตำบลน้ำก้ออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะจ๊ะ
หมู่สิบสองด้วย
อ๋อหมู่สิบสองด้วยจ้า
บ้านเมียงใหม่ พัฒนา
จัดให้เห็นกันหกสิบห้าเหี่ยว
เอาทุกไว้เอ้ย
ที่นี่เขารับทำใบสีกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็รับทำกระทง
อย่าแต้วกับตังล่าง
สะเดาะเคราะห์ด้วยจ้ะ
รุ่นปีเดียวก็อย่าเต้าตี
ปีเดียวกันเหรอ
แล้วอันนี้อีกที่ไหนเฮ็ดหยัง
ไฟเจ็ดเส้น
ไฟเจ็ดเส้น
ตาเอาวัดว่าจะเม
วัดมาก่อน
เอาจักเส้นเอาจักเอาเจ็ดเส้นจักอัน
ฮะ
เจ็ดเส้นจักอันอ่ะ
เจ็ดเส้นทับหกกันไว้แล้วก็บอกให้ม้วนๆไว้
อันน่ะเจ็ดเส้นจักอันสามอันหรือสี่อัน
เจ็ดเส้นกับอันเดียว
เจ็ดเส้นรู้แล้ว
อันเดียวเนี่ยเจ็ดเส้น
หกใส่กันเจ็ดเส้นรู้แล้วเฮ็ดเส้นเดียว
ตายแล้ววะ
เจได้
เจได้ก็ได้
เจได้ก็ได้เจใส่เจเดียวกันเนี่ยเนี่ยเอาเจนี่สองไงเขียงสิบสองเอาใส่เจนี่
โอ๊ย
มันก็เอาธรรมดา
ตื่นเบิด
เออเนี่ย
ใหญ่ไปนี้
เอาไฟเอาคนเป็นอย่างไร
เดี๋ยวนี่สิบ
เออนี่เขียงสิบสองใส่เจเดียวกันนี่เนี่ยเอาจังไม่ไว้
อันนี้
โบราณ
โอ้สวยสวยลูกสวยสวยแล้ว
อันนี้สิบสองนี้วะนับมึงจะได้กูอย่าอันนี้ให้มันไล่กว่ากันนะ
นี่นี่เอานี้เอานี้เทียบไม้ไว้ด้วยว่าว่าเทียบสิบสองกับเจนี่
เออน้องนักจะเกาเบิดก็เนี่ย
เออให้เทียบเกา
เดี๋ยว
เขาเข้าเขาเรื่องเขาดำก็เด่นอยู่แล้ว
ทุกจากต้นผสมกับน
จ้ะ
ตกไปได้หรอเนี่ยกลัวโอย
ขอบคุณจ้ะ
ไว้นะอูนี่
คนโบราณเอาไปนี่ติ
เออนะโบราณนะ
ไม่หา
ขึ้นไปไปนี่
เพื่อนให้การขึ้นไปเอา
จานเดินเฮ็ดเพิ่นบ่ใส่เอาไม้เก่าไปนะท่านก็เพิ่นเอาไม้เก่าอันนี้ก็ปัก
น้ำแดง
ไว้ได้กระซาง
ขึ้นไปบ่ได้
เอาเอินก็มีเอินก็เก่งเนาะ
เออ
เอินว่าเอินก็เก่งเนาะ
เออเอาเพิ่นน่ะปัก
เออเอาหันใส่แล้ว
นั้นน่ะ
เอาหันใส่แล้วนี่เอาวันนี้ไปเฮ็ดขาวๆเนี่ยลงแดงเนี่ยนี่มันมีอยู่นี่นะ
เพิ่นเฮากับโบราณเฮาก็เฮ็ดไว้เบิดขนาดแต่ว่าเพิ่นเอาใส่แค่เก้าอัน อันนั้นตำนั้นเพิ่นก็เอากาดไว้น่ะ
ข้าวข้าวเอาใส่ให้เบิดก่อน
แล้วมันเออมันเล่นด้วย
เอาเข้าไปอย่างได้อีกล่ะเข้าไปอย่างได้
เข้ามาแล้วมาเบิ่งเข้า
ขอบใจจ้า
น้องเลนป้านพวกหนามาใส่อันนี้มันเป็นเก่งส้มอันนี้น้ำตาลใส่ไปแล้วมันเป็นเก่งหวาน
มะนาวเยอะเหรอมามามา
หั่นที่เกียร์เห็ดเข็มอยู่ฮะ
เอาใส่ให้เด็ด
เออก็เปียกข้าวสาร
อันนี้ตีแกงส้มนะ
เออเก่งว่ามันอยู่ฝั่งนั้นเออ
เกียร์มากำใส่แล้วติ
เดี๋ยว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 
อะไร
อันก็เปียกข้าวสารอยู่ฮะ
เอาหน้าคือแบบงามแต่สาวเททำไม
เรียกแต่ยอมไหมนะมันเนี่ย
ที่โอ๊กอะ
อันข้าวดำก็เด่นกันอยู่นะกินเมกินเมลูกหมูนะเอาไว้กินนะ
ระวัง
อาหารก็มีตัวเดียว
สวยจังเลยกระหุ่งกระไดแน่นหน้าแน่นปึ๊กเนาะ
โอ้กระเบิงสร้างเลยวัวส่งคนวัว
เอาไว้ใส่ขายบ่เนี่ย
เงินมากเงินอันนี้ไว้เลยนะ
บ่ไว้ใส่ดอก
เทกลงเบิดนะ
เฮ็ดไปเบิดเนาะ
โอ้ตาย
ของไม่
เออใส่เบิดน่ะอันของนั้นเราค่อยคั่วเอาใหม่เออโหยเบิดนะ
ไม่นั่นแหละ
เออโหยเบิดเออนะ ข้าวเปียกให้กันบ่เบิดก็จงไว้
วะ
โอ้ยอย่าไปจงเหมือนเนี้ย
บ่หันดอกบ่เป็นหยังดอกถ้าเปียงนะบ่เป็นหยังดอกเอาไว้บ่เถอะ
ข้าวเปียกบ่เป็นหยังแม่บุญเออแม่บุญห่อให้มาเบิดน่ะเออก็เก่งส้มเขียวหวานแล้วก็อันข้าวแดงก็ดำมันก็เบิดวันนั้นนะแม่ตี
เออบ่เป็นหยังดอกคอดไว้
เออ
มันบ่แม่นบ้านศพ บ้านศพเราบ่ให้จงแล้ว
มันค่ะมันทำก่อนนะแม่เฮ็ดบุญเฮ็ดนี้เฮ็ดบุญเฮ็ดนี้
อันนี้เขายังกละข้าวดำข้าวแดงสิ
เลยเวลากิน
เออเออน่ะเอาเขาได้ก็ดำก็แดง
เบิ่งเด้อเด้อฟ้าอีเลี่ยมใส่หมูเด้อนางนุ่งสิ้นนะ
โอ้ยอีเลียมสิเนี่ย
ตูดไปตูดมาแต่เว้ย
นี่แม่
ฟ้าเลี่ยมใส่หมูแล้วเด้อ
จ้าไปหน่อยนึง
อีแม่เจ้า
คือจังกวะ
มันส่งเจ้าไปไหน
วะ
เอาไปใส่
วะ
ขาวหลาย
อันนี้ใส่อันละน้อยละน้อยสิ
เออเออ
เออใส่ให้มันครบ
เอา
ไปจุบไปจุบ
อันนั้นน่ะ
โอ้
คือจังกวะ
อันน่ะ
บอกเคินเนี่ยอีกสิบปีสาวปีจะค่อยมาเอาลงล้นป่านเนี้ย
บอกให้มาเอาอีกเคลียร์ละให้มาเอาคุณน่ะ
ไป
อันนั้นคุณน่ะเดียวอ่ะ
เอาใหญ่ไหมเอาไปตักซอยกัน
มันเป็นเค้กก่อนนะ
โอ้
เออ
ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมสีแดงก็เลยเอามาซื้อมาหอมมันเป็นเค้กก็นะในแหนมหน้าอันนั้น
เออ เลี่ยมใส่ค่อยมาบมาบอยู่เนี่ย
วะ วะ
เดี๋ยวเราฮอตมือตายเวลาบอกให้มาอีกให้เอาไปให้เบิร์ด
ใส่บ่ได้ใส่ดอกเรื่องหาทางแล้วละเทพบ่ได้
ของไม้มันก็จะมีห้าแก้อยู่ข้างๆนั้น เออ
อันนั้นอัน
ไป อะไรใหญ่ปันไปบ้านเราทีละนะ
เอออันนั้นช็อกโกแลตที่จังหวัดดำคักเนาะของไม้เนาะ
ไป
เออ
ซื้ออันท่านไฟมาให้ช้างช้างเดินไฟให้
สร้างได้ล่ะ
เขาอีเขาอีได้เงินแล้วมื้อเนี้ยอยู่ในหันนะเบิดไหน
ดี
ยายไม่ไปหาบ่ได้ได้ห้าช่างแล้ว
ก็ดีว่ะ
อยู่ไหน
สร้างมีเบิดทุกอย่างก็ดีเราไม่ได้ห้า
อยู่ในหันนะเบิดอ่ะสร้างซี่สร้างไฟแต่บุญหันว่าบ่ให้ให้ได้นำเลยตีบ่ก็แต่บุญหันไปว่าให้อยู่มาซ้ำนะ
ลำบาก โอ้ช็อกโกแลตดำดีจังเนาะ นี่ดิช่องมีใส่ละตีน
ได้บ่เหรอ ตื่นมาที่นี่ละ
เออ เออพรใส่หุ่นมันไว้อย่างนี้ดอก
โอ้ตาย สั่งหนีก็แล้วเนาะอันแบบนี้ก็ได้
มันเป็นเค้กดิ ไปเห็นอยู่แต่ละเอ้ามันคือแดงดำก็เนี่ยว่าบริห้าอยากดีเนี่ยว่าก็เลยซื้อมาห่อเมื่อวานเนี่ย
ได้บ่ซะ ได้บ่ซะ
ถ้าที่บ้านที่บ้านกุ้งภาคกลางก็จะใช้ขนมต้มแดงต้มขาว
จงหมดไว้ละ
เออมันก็ต้มก็ได้อันนี้มันเอาเราเอาเอาเป็นสี
เอาสะดวก
ถ้าไม่มีเราก็เอาข้าวน่ะ
บ้านบ้านกุ้งอยู่ที่ไหน
อืม กรุงเทพจ้ะภาคกลาง
อยู่กรุงเทพเลยใช่ป่ะ
ถ้าไม่มีเราก็เอาข้าว
ใช่จ้ะ
อ๋อ
อ้าวอันได้เหรอเดี๋ยวนะ
แล้วกูนี่กับอีติดนำเข้าเลยแล้วนะ
เบี้ยเนี่ยใส่ได้ก็ได้เนาะ
ทายไปอยู่เนี่ย
อ้าวยานติดก็บ่ต้องให้
ยายเจ้าเอาใส่ถ้วยไว้เฮือนไม่ยายเอาใส่จานไว้ส่วนจำนวนหัน
ทายหัวแหงแล้ว
โนโนเอาใส่ถ้วยน้อยนะไว้ก่อนนะ
เอาใส่จานยาย
อันนี้
เอาใส่ถ้วยน้อยนะไว้ก่อนนะ
เอาใส่หัว เอาใส่เออเออเออนั่นแหละ
เออเอาอันเอาไว้เออใส่
เอ อ
ปันเข้ามาใส่เมหน้ากลางเนี่ย
มีหม้อแล้ว